ค่ะสำหรับวันนี้ อี พี แรกที่เราเจอกันนะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องดนตรีไทยของภาคเหนือนะคะ ซึ่งนักเรียนก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าภาคเหนือเนี่ยอยู่ทางตอนบนของประเทศไทย ทีนี้ดนตรีของภาคเหนือเนี่ยเขาก็เกิดมาจากการบรรเลงโดยชาวบ้าน และผู้ฟังก็จะเป็นชาวบ้านด้วยกันนั่นเองนะคะ ทีนี้ดนตรีไทยของทางภาคเหนือเขาแบ่งออกเป็นสองลักษณะค่ะ อย่างแรกเลยก็คือเกิดขึ้นและพัฒนามาจากการทำเกษตรกรรมนะคะ หรือการทำไร่ทำนาของเขานั่นเอง ทีนี้ลักษณะเนี่ยก็จะไม่มีแบบแผนตายตัว ไม่มีแบบแผนที่แน่ชัด เพราะฉะนั้นแล้วการถ่ายทอดมันก็ถ่ายทอดมาจากการจดจำนะคะ จึงไม่มีใครเนี่ยเอามาใส่ใจหรือเอามาศึกษาเขียนเป็นแบบแผนเหมือนดนตรีสากลนะคะ สอง ก็เป็นดนตรีที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ทีนี้แต่ละท้องถิ่นลักษณะของดนตรีก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นเลยอย่างแรกทั้งสำเนียง ทำนอง จังหวะและลีลาของดนตรีแตกต่างกันยังไง ทั้งๆที่มันเป็นภาคเหนือเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างแรกเลยก็คือ อ่า เพลงจะปุนะคะ เพลงจะปุเนี่ยจะมีลักษณะอ่อนหวานเหมือนกับการพูดของคนจะปุ ซึ่งเป็นชาวไทยที่อยู่ในเมืองจะปุ อยู่ที่แคว้น สิบสอง ปันนานั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเพลงซอหรือเพลงล่องน่านนะคะ ซอล่องน่านเนี่ยเป็นของชาวจังหวัดน่าน เพราะฉะนั้นแล้วเสียงของเขานะคะก็จะคล้ายกับทำนองหรือกระแสน้ำของแม่น้ำน่านนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ มารู้จักกับเครื่องดนตรีชนิดแรกของทางภาคเหนือกัน นั่นก็คือ สล้อนั่นเองค่ะ สล้อเป็นเครื่องดนตรีประเภทสีนะคะ โดยเราเนี่ยจะใช้คันชักสีลงไปที่สายของสล้อนั่นเองนะคะ ตัวกำเนิดเสียงจะทำด้วยกะลามะพร้าว ตัดและปิดด้วยหน้าไม้บางๆนั่นเองนะคะ ส่วนเสียงจะออกทางด้านหลัง คันสล้อจะทำด้วยไม้สักหรือไม้เนื้อแข็งอื่นๆนะคะ ซึ่งสล้อจะมีอยู่สามขนาด นั่นก็คือสล้อเล็ก สล้อกลาง และสล้อใหญ่สามสายค่ะ สำหรับเครื่องดนตรีชนิดที่สองนะคะ นั่นก็คือ ซึงนั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นเครื่องสายเหมือนกันนะคะ แต่ซึงเป็นเครื่องดีด ซึ่งทำด้วยไม้สักหรือไม้เนื้อแข็งนะคะ จะมีช่องเสียงอยู่ทางด้านหน้า ทีนี้การดีดเขาก็จะดีดด้วยเขาสัตว์บางๆ ที่ทำด้วยโลหะนะคะ มีสายที่ทำด้วยโลหะ เช่น ลวดหรือทองเหลือง ซึ่งมีกันอยู่สองสายค่ะ เครื่องดนตรีชนิดต่อไปนะคะ นั่นก็คือขลุ่ยหลิบค่ะ ถ้านักเรียนนึกไม่ออกว่ามีลักษณะยังไง ครูมีให้ดูนะคะ ขลุ่ยหลีบเป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าค่ะ แต่เป็นเครื่องเป่าแบบไม่มีลิ้นนั่นเองนะคะ ขลุ่ยหลีบเป็นขลุ่ยที่มีเสียงสูงนะคะ แล้วยังเป็นเครื่องดนตรีที่อยู่ในวงดนตรีคือวงดนตรีเครื่องสายและวงมโหรีนั่นเองค่ะ เครื่องดนตรีชนิดต่อไปก็คือปี่จุมนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าปี่จุมหน้าตาเป็นยังไง แบบนี้นั่นเองค่ะ ปี่จุมนะคะเป็นปี่ลิ้นเดียว เป็นตัวลิ้นเนี่ยจะทำด้วยโลหะนะคะ ส่วนตัวปี่จะทำด้วยไม้ซาง ซึ่งตัวที่ปลายลิ้นหนึ่งข้าง ที่ปลายข้างหนึ่งก็จะฝังโลหะเอาไว้นะคะ ที่ตรงลิ้น แต่อีกปลายอีกข้างหนึ่งก็จะเจาะรูไว้ทั้งหมดหกรู เพื่อใช้นิ้วเปิดปิด เวลาเป่าก็จะมีเสียงของโน้ตนั่นเองนะคะ ตัวปี่จะมีอยู่สามขนาดค่ะ ขนาดแรกก็คือขนาดใหญ่เราจะเรียกว่าปี่แม่ เล็กลงมาขนาดกลางนะคะ เราจะเรียกว่าปี่กลาง ส่วนขนาดเล็กที่สุดเราจะเรียกว่าปี่ก้อย ซึ่งผสมวงรวมกันแล้วจะเรียกว่าวงจุมปี่หรือว่าวงปี่จุมนั่นเอง หรือจะใช้บรรเลงควบคู่กับซึงและสล้อ สำหรับเครื่องเป่าชนิดต่อไปนั่นก็คือปี่แนค่ะ ปี่แนหน้าตาเป็นแบบนี้ ปี่แนนะคะจะมีลักษณะคล้ายกับปี่ไฉนและปี่ชวาค่ะ แต่ว่าจะขนาดใหญ่กว่า ซึ่งปี่แนจะทำเป็นประเภทลิ้นคู่ค่ะ ที่ทำด้วยไม้เนื้อแข็ง มีรูบังคับเสียง ซึ่งเช่นเดียวกับปี่ในเหมือนกันนะคะ นิยมบรรเลงประกอบกับกลอง กลองแอว เป็นของภาคเหนือนะคะ กลองตะโลดโป๊ด ซึ่งประกอบการฟ้อนนั่นเองค่ะ จะมีสองขนาด ได้แก่ถ้าขนาดเล็กเราจะเรียกมันว่าแนน้อย ถ้าขนาดใหญ่จะเรียกว่าแนหลวง ซึ่งคำว่าหลวงของทางภาคเหนือก็คือหมายถึงใหญ่นั่นเองนะคะ เครื่องดนตรีชนิดต่อไปนะคะ ก็คือพิณเปี๊ยะหรือว่าพิณเพี้ยนั่นเองนะคะ พิณชนิดนี้กะโหลกจะทำด้วยกะลามะพร้าว เวลาดีดจะต้องเอากะโหลกนะคะ มาประกบไว้ที่หน้าอกนะคะ ข้างใดข้างหนึ่ง ขยับเปิดปิดเพื่อให้เกิดเสียงก้องกังวานตามที่ต้องการค่ะ สมัยก่อนหนุ่มๆของทางภาคเหนือนะคะ จะนำมาเล่นเพื่อดีดเกี้ยวพาราสีสาวๆนั่นเองค่ะ แต่ปัจจุบันมีผู้เล่นได้น้อยมากค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องเครื่องประกอบจังหวะหรือว่าเครื่องตีของทางภาคเหนือนั่นเองนะคะชนิดแรกเลยค่ะก็คือกลองเต่งทิ้ง กลองเต่งทิ้งเป็นกลองที่ทำด้วยไม้เนื้อแข็งค่ะจะนิยมนำมาบรรเลงเพื่อเป็นเครื่องประกอบจังหวะนั่นเอง กลองตะโลดโป๊ด กลองตะโลดโป๊ดเป็นกลองสองหน้านะคะที่มีขนาดยาวประมาณหนึ่งร้อยเซนติเมตรซึ่งหน้ากลองก็จะขึงด้วยหนังนั่นเองนะคะ แต่กลองชนิดนี้เราจะไม่ใช้มือตีที่หน้ากลองนะคะแต่เราจะใช้ไม้หุ้มนวมตีนั่นเองค่ะต่อไปกลองตึงโนง กลองชนิดนี้นะคะเป็นกลองที่มีขนาดใหญ่มากมีขนาด สามถึงสี่ เมตรเลยก็มีนะคะซึ่งเราจะใช้บรรเลงประกอบการฟ้อนในขบวนแห่ต่างๆค่ะ สำหรับกลองชนิดสุดท้ายนะคะนั่นก็คือกลองสะบัดชัยนั่นเองค่ะกลองชนิดนี้นักเรียนอาจจะเคยเห็นและเคยรู้จักกันมาบ้างนะคะกลองสะบัดชัยเนี่ยใช้เวลาตียามออกศึกสงครามนั่นเองนะคะในสมัยก่อนเนี่ยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทหารในการออกรบนั่นเองนะคะเพื่อที่จะได้ชัยชนะกลับมาสำหรับกลองสะบัดชัยนี้เราจะไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับบทเรียนออนไลน์ในวันนี้หากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนักเรียนแอดไลน์ถามคุณครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ